โอ้ยเจ็ดโอ้ยเจ็ดนี่บอก
สนอเอยน้องตาแอนี่ประมาณนี้นะ
เออนี่ยุคขันก็ต้องสังคมยอดนิยม
โอ้ นั่นเห็นว่าผมบอกไหนอินเล่าไม่ดีเลย
เออ
บอกมาจากไหนเราว่ามันมาเกิดเป็นอายคนซัวไปเลยเราเลยเอามา โอ้หมันห้าแสนสองมาเอ้าขอบคุณเสียวินนะครับหมัดห้าแสนสองครับ
อ่าไม่ต้องห่วงครับเสี่ยวินนี่ที่ไหนก็ดูแล วันนั้นไปบ้าน อ่า ไปอำเภอบุณฑริกวันนั้นก็ดูแลทีมงานผู้บรรยายอย่างดีเลยนะครับโปรโมเตอร์วิญญาณศรีธัญรัตน์นะครับ อ่าบ้านหนองเม็กบ้านหนองเม็กห้วยคา
อ่ะ นี่ตอนนี้คู่มวยนี่ว่าที่คู่ดูเดือดนะครับอ่าคู่นินจาเต่ากับ ทางด้านเพชรสวนฝ้ายนี่
มาแล้ว เออมาแล้วนี่ว่าที่แล้ว
อ่า ว่าที่ไว้ก็นะครับอ่ารอคู่ต่อๆไปว่าจะมันขนาดไหนครับ
เออ ตอนแรกว่าจะมวยหญิงตอนนี้ลบไปแล้วลบไปแล้ว เหลือนินจาเต่าแล้วกับเพชรสนฝ้าย
อ่ะลืมมอบเสื้อคู่นี้ชกเสร็จมารับเสื้อนะครับชกเสร็จ
อ่าไม่เป็นไรครับมอบได้ครับอ่ะ
หน่อยวาลินเป็นยังไงเนาะหน่อยวาลินป๋าสงกรานต์มาสิไปหาหมู่บ้านไปบ่
นายวารินนี่ก็ผู้ประสานคู่มวยในหลายๆศึกนะครับอ่า
โอ้แข้งขวามาครับทางด้านของรถบด น้ำเงินในหนึ่งกระดัดครับสูงยาวครับเจ้านี้ครับนี่โดย อาวุธเข่านี่ไม่ต้องห่วงและหนึ่งกระดัดครับ
โอ้ประเภทสูงยาวด้วยกันนะคุณรุ่งภูธรนะ อ่า นี่สมัยก่อนก็ต้องดีเซลน้อยชอธนสุการครับ หุ่นแบบนี้ครับ
หน้าตาแกคล้ายๆในเจ้าเพชรสุขุมวิทนะทางด้านหนึ่งกระดัด
เออเออ เพชรสุขุมวิทอันสุขุมวิท
คล้ายจริงๆพี่อุทิศ
เออ ส่วนรุ่งภูธรนี่คล้ายกับใคร
โอ้คนหน้าตาไม่ดีไม่มีคนคล้ายหรอกพี่อุทิศ
คล้ายคล้ายสมบัติเมธานีหรือเปล่า อ่าเอา
ผมนี่หน้าตาคลับคล้ายคลับคาครับ ไม่คล้ายใคร <laughs> จะดีแหล่ไม่ดีแหล่ประมาณนั้นพี่อุทิศ
เออ ขอให้เป็นที่รักของพี่น้องแฟนมวยก็พอครับ
ป๋ากุหลาบขาวเป็นยังไงเนาะป๋ากุหลาบขาว
อ่าเป็นยังไงบ้าง
อบตวิชัยเราคือสิเขาท่านถือกันดอก
อ่านินจาเตาเพชรสนฝ่ายไปทางไหนบุ
อ่ะจบจากคู่นี้ก็เป็นทางด้านของพยัคฆ์เล็กกับเพชรพยัคฆ์นะครับรางวัลพิเศษมีเท่าไหร่ก็มาวาง นะครับแล้วก็ติดตามด้วยมาลัยทองกับหมึกดำแล้วก็เพชรป่าบอนกับเกียรติศักดิ์ เดชพยัคฆ์ต้นศักดิ์ฟ้างามรุ่งตะวัน พยัคฆ์เล็กวางแล้ว ห้าพัน นะครับให้เพชรพยัคฆ์เก็บมา เสียพ้นคงขำครับ
ตอนนี้ไล่เรียงไว้ทั้งสิ้นก็สิบสี่คู่นะครับท่านผู้ชมครับ ไล่เรียงจนครบแล้วนะครับก็ขอให้เตรียมตามที่คุณรุ่งภูธรได้แจ้งไว้นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับโปรโมเตอร์วิทยาศรีธัญรัตน์นะครับอนุเคราะห์ น้ำดื่มนะครับพร้อมด้วย น้ำ ใสใจจริงเย็นๆมาให้นะครับ
นี่เกมยกยกสองนะครับ ห้าพันครับคู่นี้ครับ อุบลกับสุรินทร์ครับโอ้โหลื่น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  แม่
รถบดชื่อรถบดดูว่าจะบด ไอ้เจ้าเพชรกรัตอยู่ไหมวันนี้ รถบดแพทย์โบตังสม พูดถึงตังสมนี่มวยเก่งๆเยอะนะครับศักดิ์สงครามพบพีรธรรมครับ
ไม่ทราบว่าหายไปไหนตอนนี้
ตอนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์ให้กับสามารถพยัคฆ์อรุณแล้ว
หุ่นดีด้วยกันทั้งคู่ครับ วันนี้ก็เสื้อสวยๆนะครับจากพระครูไพโรจน์นะครับ เจ้าคณะอำเภอ เบญจลักษ์นะครับวัดบ้านเสียว
ครับ นมัสการกราบขอบพระคุณนะครับท่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอด้วยนะครับ อนุเคราะห์เสื้อสวยๆมาให้นักมวยครับ เนื่องในวัน Happy Birthday ครับ ก็ขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนอายุวรรณะสุข
ยัดขวามาครับหนึ่งกะลัดครับโอ้ขวาแล้วก็ตั้งกระแพงคาครับ ขณะที่รถปลดไม่ยังคืนไม่ได้ครับ ห้าพันครับคู่นี้ครับ ทีบซ้ายครับ หนึ่งกะลัดครับหนึ่งกะลัดนี่น่าจะเป็นเพชรนะพี่อุทิศนะ
เออเป็นกระ
ถ้าเพชรเนี่ยเขาจะเรียกเป็นกะลัด
กระรัดนะครับถ้าทองก็เป็นบาทเป็นสลึงอะไรก็ว่าไป
อ่า
อ่า ก็ไม่ค่อยถนัดดอกลุงภูธรเพราะว่าไม่มีอะไรกับเขาสักกระลัด
<laughs>
ยกเว้นผอ.สำราญนี่แกมีเยอะ
แต่ถ้านี่นี่เขาเรียกเป็นกะลัดนี่อาจจะพอมีพี่อุทิศ
เออใช่
นี่หนึ่งกะลัดสองกะลัดประมาณนี้
อ่าคู่ต่อไปก็เตรียมพร้อมนะครับ คู่สิบก็พยัคฆ์เล็ก กับเพชรพยัคฆ์นะครับ
วันนี้ก็เสียดายครับช่วงเทศกาลช่วง บุญบั้งไฟนี่แฟนๆก็อาจจะบางตานิดนึงครับมวยวันนี้ก็ได้เล่นแทบทุกคู่นะพี่อุทิศนะ
โอ้ได้เล่นทุกคู่
พลิกตั้งแต่คู่แรกนะครับโอ้
เออ คู่นี้
วันนี้ก็ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นดำมอยแดงยักษ์และโยงนะครับขวัญบ้านนาสีพลสูงอย่างนี้นะครับแล้วก็เชษบึงแก อ้วนดงเจริญบอยเบญจลักษณ์ปอสมาน นครลำดวนนะครับแล้วก็ท่านนายกธนกิจดุษฎีกุลนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียว แล้วก็ท่านรองนะครับนางพั่วสมภาวะนะครับแล้วก็ท่านรองบุญมีศรีมงคล นะครับท่านนิคมมโนธรรม นะครับกำนันตำบลเสียวนะครับแล้วก็พี่วีรศักดิ์คดานิตนายบุญดีชาวพักดีผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งนะครับแล้วก็นางรุ้งมลิวันนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสอง แล้วก็ขอบคุณนะครับทูลทวีทรัพย์สลักคำนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่ป๋าศักดิ์บ้านเสียวเมธีวิโก้ดำปออุด นาขนวนอบตสันติชัยนะครับนี่คือผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมสนับสนุนนะครับศึกวันชนะชัย บวกดาวรุ่งเบญจลักษณ์นัดเบิร์ดเดย์การกุศลนะครับ
อ่าก็ถือว่าพี่น้องมากันนะครับโดยเฉพาะ เซียนมวยวันนี้ก็ถือว่าเห็นหน้าเห็นตากันเกือบทุกๆท่านเลยครับ ทั้งอุบลราชธานีสุรินทร์ศรีสะเกษครับ แม้ว่าจะไม่มากนักแต่ก็เห็นหน้ากันหลายๆท่านครับ มาดูครับ ทีมงาน ต่อธนโชติครับ เจอกับทีมงานของแพทย์โบ้ครับ อาจารย์เพชรจริงเกียรติกำชัยจากอุบลราชธานี
คู่นี้นี่ถูกคู่นะเป็นแฟนนะ อ่า กระดูกการผ่านมวยนี่พอๆกันครับ แดงนี่จากอุบลครับ ฝั่งแดงนี่มีคุณพี่เพชรจริงเกียรติกำชัยครับ พี่ชายของไอ้ต่อยศรีอัตพลใช่ไหม
เออ ของทีมงาน
นี่น้ำเงินจากศรีนรงค์ครับมา ธนโชติสุรินทร์ครับวันนี้นำทีมครับ ก็ถือว่าค่ายนี้ก็มาชกฝั่งศรีสะเกษในบ่อยครับ ทอธนโชติภาวินีป้ายโฆษณาครับ
เพราะว่าแถวสุรินทร์นี่เก่งแล้วครับหาคู่ชกไม่ได้ก็เลยมาทางศรีสะเกษ
ยังยังไม่เก่งครับก็ เกรดนี่ ยังเป็น B อยู่ B บวกอยู่
โอ้นะ โอ้ เอามาดูครับ จะถึงถ้าชนะก็คงได้ถึงเกรดเอแล้ววันนี้ สมัยก่อนก็เกียรติกำชัยครับท่านสสกำชัยเรืองกาญจนเศรษฐ์สสเขตอำเภอสังขะนะอาจารย์สำราญนะอ่า สมัยที่ครูสำราญบรรจุใหม่ๆก็สสกำชัยนี่แหละออสสังขะอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> ค่ายมวยแถบโน้น อาจารย์สำราญก็เริ่มจาก การภาคมวยครับภาคมวยมาจัดมวยจัดกีฬา มาเป็นกรรมการห้ามมวย เป็นทำมาแล้วทุกอย่างว่างั้นเถอะคุณครูสำราญนี่เรื่องมวยไม่ให้ไม่ให้ใครโกหกได้แล้ว สุดท้ายก็มีกิจการเกี่ยวกับมวยครับเวทีมวยสุบรรณนำโชคอ่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับพี่น้องบ้านเราเลือกใช้ได้นะครับ เวทีมวยสุบรรณนำโชค
โอ้เข่าแหลมแหลมของรถบดครับ นี่ขณะที่หนึ่งกำลังอ้าว หมดยกที่สามนะครับ จบจากคู่นี้ก็เป็นทางด้านของ พยัคฆ์เล็กสอสองสิงห์กับเพชรพยัคฆ์ชัยเจริญหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับไปกลับที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
อ่ะรางวัลพิเศษมีก็แจ้งมานะครับคู่ที่ประกาศเอาไว้ครับ นี่คือคู่ที่เก้าครับคู่สิบจะเป็นพยัคฆ์เล็กสอสองสิงห์ครับกับเพชรพยัคฆ์ชัยเจริญหนึ่งเก้าเก้าสองนะครับ คู่สิบเอ็ดเป็นมาลัยทองกับหมึกดำนะครับ
อ่ะฟ้าทลายโจรนะครับไปรับกางเกงจากอาจารย์บอย เบญจลักษณ์นะครับฟ้าทลายโจร ตัวนี้ใช่ไหมท่านตัวนี้ใช่ไหม อ้าวท่านให้ท่านนายกธนกิจนะครับ
อ่ามอบบนเวทีใช่ไหม
เอาช่วงให้ให้จบคู่นี้ก่อนจบคู่นี้ก่อนนะครับอ่าเหลืออีกสองยกนะครับ
ลงเงินลงเงินลงเงินเตะตีนเด้อตีนซ้ายนะบ่ต้องไปบ่ต้องไปต่อยหมัดเด้อ บ่ต้องไปต่อยหมัดเตะเตะเลยเออเตะกระจับโดด ลงเงินลงเงินหมัดบ่ต้องไปต่อยแล้วมันเสียทรง ว่างตีนไป ตีนหน้าตีนซ้ายเขาก็ใกล้หัวโดน
ยกสี่ครับ ท่าทาง ตั้งกำแพงครับทางด้านหนึ่งกะลัด ขณะที่รถบดนี่ก็เดินครับกระชับพื้นที่ เข่าขวามาทีนึง
อ๋อ
แล้วก็หนึ่งกะลัดก็ตั้งกำแพงครับหักล้มทั้งคู่
เออก็ ชื่อรถบดอยู่แล้วรุ่งภูธร ชื่อรถบดต้องบดต้องบี้นะครับ อยากชนะก็ต้องบดต่อไป ยกสี่ครับเกมยกนี้เข้มข้นขึ้นอีกแล้วครับ เอาละครับบดต่อโอ้ยนี่ครับมีศอกบวกเข้ามายังเดินขวางอยู่ครับเททิ้งไปเลย
โอ้สองตลบครับแม่ต้องบอกว่าพอๆกันครับคู่นี้
ดูครับรถบดแกบดแล้วครับตอนนี้รถบดบดแล้ว รถบด เข้าเกียร์เดินหน้าบดอย่างเดียว ได้ตั้งศอก แกนรงค์โกยพรม เอาครับรถบดเร่งเต็ม speed แล้วนะครับตอนนี้รถบดเร่งเต็ม speed เลย ยังเดินขวางเดินขวางอยู่เอา เอาละครับ รถรถบด บดอย่างเดียวตอนนี้ บดให้หมด
โอ้
เอาละครับ
หมัดตัดลำตัวครับรถโอ้ฮุกซ้ายครับ
โอ้
โอ้ต้านอยู่ไม่อยู่ครับหนึ่งกะลัดครับไม่พยายามตั้งกำแพงครับ
หนึ่งกระ นี่ครับ
แยก ศอกมาครับรถบดเอาแทง
โอ้เอา ได้ทีขี่แพะไล่ว่างั้นเถอะ ดูครับ จะจับเทนี่ยังขวางอยู่ครับ จะพยายามใช้วิชา
โอ้ก็ถือว่าในลูก แทงขวาและตั้งกำแพงก็ถือว่าสร้างปัญหาให้กับรถบดเหมือนกัน
อ่า
นี่มาอีกแล้ว
สงสัยแกอยู่แถวห้วยขวางครับรุ่งภูธร
โอ้ประมาณนั้นครับ ถ้าสาวมากก็บอกว่าห้วยขวาง
เอาละครับขวางอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องมีอาวุธด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าสวมวิญญาณช่างตัดผมและมีกำมือควายครับ
คนหนึ่งเออ
ขณะที่รถบด ชนครับบดไปเรื่อยครับ
สมชื่อเกมนะครับ
นี่เด้งขวาเด้งขวามาสอง
เอา เริ่มหมดแล้ว แม่ เอาละครับยังมีโอกาสครับอีกหนึ่งยกครับ จบคู่นี้จะมีการมอบกางเกงให้กับคู่มวยดุเดือดนะครับ
ทีมงานโปรโมเตอร์นี่บอกว่าให้กับฟ้าทลายโจรนะครับ
เออโอเคครับ
เหมาะสมแล้ว
โอเคครับ ขอบคุณเจ้าของกางเกงนักมวยดุเดือดด้วยนะครับอาจารย์บอยเบญจลักษณ์นะครับ อนุเคราะห์กางเกงสีแดงๆสวยๆมาให้นักมวยผู้ดุเดือดในวันนี้เฉพาะผู้ชนะนะครับ ส่วนผู้แพ้ก็ไปเบิกได้ที่อาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลนะครับ <laughs> เวทีมวยเพิ่นก็ออกทุกมือคือกันได้อาจารย์สำราญนะครับ ตอนวันนี้อยู่ราศีสไลนะครับ เออ คนไปทั้งหนึ่งเวทีไปทั้งหนึ่งครับผู้สำราญครับ <laughs> อ่าสามนาทีสุดท้ายครับท่านผู้ชมมาตามหาผู้ชนะกันต่อครับ รถบดแพทย์โบตังสุมครับแดง น้ำเงินก็ ทางด้านหนึ่งกรัตภาวินีป้ายโฆษณาจากศรีนรงค์
ยกห้ายกสุดท้ายครับ ที่ทำอยู่ฝั่งไหน จะไปอุบลหรือว่าสุรินทร์ครับ
เมืองดอกบัวหรือว่าเมืองช้างครับ
วิ่งเข้าใส่แล้วครับรถบดครับ
อ้าว
แต่คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ฮิต โอ้ตุกปัดตุกเป๋ด้วยกันทั้งคู่ครับ
คนหนึ่งได้แก่นคนหนึ่งได้อาวุธ <laughs> อ่ะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ผล
พอแล้วแดงพอแล้วพอแล้วคู่ไว้คู่ไว้
เข้าสู่ทางตรง เลยโค้งสุดท้ายมาแล้ว
บ้าบ้าบ้า
ธนโชติสั่งแล้วครับเสียงดังฟังชัดครับ
บ้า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 
โอ้ เอาครับผลอย่างเป็นทางการครับ อาจารย์ชัยนรงค์ใจตรงครับ
สมราคาเลย ถ้าถ้าถ้าไม่ได้ปลายยกให้แพ้น้ำเงินเลยนิดเดียว ถ้าไม่ได้เข้า
คำตอบสุดท้ายครับของคู่นี้ครับ ชูไปที่อุบลราชธานีครับเมืองดอกบัวครับนี่รถบดแทนโบตันสุข ขอให้ชัยไป